สวัสดียามสายครับ ก็ เป็นช่วงต้นหนาวนะครับ ปลายฝนแล้ว แล้วก็ต้นหนาวก็อาจจะมีฝน ลงมานิดนึง ก็เลยจะต้องรีบเปลี่ยนกระถาง อะไรที่เป็นงานแบบ หนักๆ เช่นตัดรากออกมาเปลี่ยนกระถางโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามผมจะพยายามทำหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเพื่อจะมีความชื้นสภาพอากาศก็จะเหมาะกับ ต้นไม้ที่จะ แข็งแรงสมบูรณ์ดี เพราะว่าหน้าหนาวเขาก็จะเริ่มแบบเหมือนจำศีลและพักตัวแล้วนะครับ มันก็จะเป็น อันตรายต่อต้นไม้ได้บ้างนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะ ถ้าเรารู้จักเขา ดีนะครับ ต้น ชนิดต่างๆ วันนี้นะครับ จะพามาทำไกลต้นหนึ่ง ไกลต้นนี้นะครับ ปลูกไว้ในสวนแล้วก็ไม่ค่อยได้ดัดครับ แค่ตั้งทรงไว้นะ ตั้งทรงไว้ ทีนี้ รู้สึกว่า อาจจะต้อง เอาเข้ากระถางเลยดีกว่านะ เพราะว่า ถ้าไม่เข้ากระถางจริงเนี่ย เราก็เอาเข้ามาอยู่ในจุดที่ดัดง่ายๆเนี่ย ผมจะไม่มีเวลาไปดัดเลย แล้วมันก็จะ อยู่แค่นี้นะครับ มันจะไม่เป็นทรงเป็นอะไร คือดัดไว้ในระดับหนึ่งแต่ว่าทิ้งไปเลยนะ ตัวนี้ทิ้งไปเลย รากก็ดูสวยงามดีครับ ดูสวยงามดี ดูกลืนนะฮะ เป็นเอกลักษณ์นะฮะ รากเขา เห็นไหม นี่ข้างล่างนะครับ นี่คือตุ่มรากเขาหมดเลยนะ ใหญ่ปึ๊บเลยนะ อันนี้เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ เกิดที่บ้านนะ เกิดที่บ้าน แล้วก็ เอาใส่ในกระถางไว้ แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ พอนานๆก็ไป จับดัดจับอะไรทีนะครับ ไม่ ได้สนใจหรอกนะครับ จะเรียกว่าดัดเลยนะ แต่เขาก็อุตส่าห์จะมีทรงมีอะไรขึ้นมา แต่ว่าก็จะมีหลายกิ่งที่ เราต้องดูนะ วันนี้โอเค ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรก ผมจะต้อง คัดกิ่งก่อนนะครับ คัดกิ่งออก กิ่งที่ไม่จำเป็นนะฮะ คือถ้าจะริดใบให้เห็นก่อนแล้วคัดกิ่งเนี่ยมันก็ได้ สำหรับต้นใหญ่ๆก็ทำอย่างนั้นก็ดีครับ แต่นี่มันต้นเล็กไง ถ้าต้นเล็กเนี่ย เราไปริดใบก็เสียเวลา เราตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ริดเฉพาะกิ่งที่เราเอาไว้นะครับ ทีนี้ก็ต้องดูก่อนว่า หน้าไม้อยู่ตรงไหน อันนี้หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ารากเขาเอ็นมาตรงมือผมเนี่ย แล้วก็ เขาโค้งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีกิ่งก้าน หลายกิ่งเลย เราก็จะดูหน้าไม้อยู่ฝั่งผมนะ เมื่อกี้ผมโชว์หลังไม้ นี่หน้าไม้หน้าไม้นี่เห็นไหม มันก็จะมีพุ่มให้เห็นทรงอยู่หรอกนะ ให้เห็นทรงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลักษณะของ ไกลต้นนี้คือ เขาแตกใบห่างๆนะครับแล้วก็ใบเขาใหญ่กิ่งเขาจะห่างๆนะฮะแล้วแตกทีก็แตกกิ่งเดียว แตกกิ่งเดียวเป็นกิ่งสลับนะครับเป็นตาสลับไม่ใช่ตาคู่ เป็นเขาเรียกตาสลับเพราะฉะนั้นตาสลับเนี่ย มันจะเล่นแบบถี่ๆไม่ได้นะมันจะเล่นถี่ยาก เขาตาสลับเพราะนั้นผมจะเล่นแบบกิ่งห่างๆวางแบบสวยๆนะครับเอ็นๆ อ่ะ วิธีการคือถ้าเรามองทรงไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะมองทรงปุ๊บเราเห็นแล้วผมเห็นแล้วกิ่งแรกที่ผมต้องออกคือ กิ่งนี้เพราะนี้มันเชิดไป เขาจะมีกิ่งล่างเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาตายหรือเปล่านะตรงเนี้ยเนี่ยกิ่งเนี่ยเขาเอ็นอยู่เนี่ย แบบไม่รู้ ผมจะตัดดูก่อน ตัดบางๆยังไม่ตายครับกิ่งนี้ยังไม่ตายเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาส งอกกิ่ง เพราะฉะนั้นผมจะเอาอันนี้ออกเลย หนึ่งปุ๊บ กิ่งซ้ายกิ่งขวาเรากิ่งฝั่งนี้ออกไปได้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นนะเนี่ย โค้งเลยนะโค้งปุ๊บเลยพอออกนะกิ่งขวาเนี่ย พอมีอยู่สองอันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเข้ากับด้านฝั่งนู้นนะครับ มันก็ไม่ค่อยเข้า ต้องดูนะต้องดูดีๆเราจะต้องดูดีๆผมขอพิจารณาก่อน มันไม่ค่อยเข้าถ้าจะเล่นแบบ กิ่งเดียว เพราะฉะนั้นออกเลย มันแตกมาใกล้คือมันเป็นกิ่งซ้ายกิ่งขวาแหละแต่มันแตกมาใกล้ใกล้ใกล้ลำต้นเกินไป นะฮะนี่ กิ่งนี้เห็นนะครับอันนี้ดึงลง อันนี้อาจจะต้อง ลงมาหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูทรงเขา ไม่เป็นไร เนี่ยพอเราหมกไว้เราไม่ค่อยได้ทำอ่ะ มันจะมองทรงไม่ค่อยออกเพื่อนๆมันจะมองทรงแบบยากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิ่ง แบบ ไม่จำเป็นอะเยอะ กิ่งหน้าเนี่ยบังมากเลย ผมเอาออกเลยมันจะมีกิ่งหนึ่งบัง นี่นะฮะเริ่มเห็นนะเริ่มเห็น เขาโครงอันนี้ผมจะกดแน่นอนนะฮะอันนี้กดแน่นอน กดแน่นอน โชคดีที่ตาสลับก็จริงแต่ว่าปลายเขายังมีแบบสลับแต่อยู่ใกล้กัน ด้านบน นะฮะ ผมเอาดัดไว้ ผมจะดัดใหม่ทั้งหมดแหละนะเพื่อน พอดัดใหม่ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ แกะก่อนนะครับ <laughs> มีลวดที่ดัดไว้อยู่ <coughs> เดี๋ยวให้เขาอยู่ในกระถางสวยๆแล้วก็ดัดเขาไปเลย นะครับเป็นการขอโทษเขาที่ ไม่ได้ดูแลเขา สักเท่าไหร่ นะครับ ข้อเสียของการมีต้นไม้เยอะ <laughs> ดูแลไม่ทั่วถึงจริง อ่ะเดี๋ยวนี้มาดูพิจารณา กิ่งนี้ นะครับที่จะมีกิ่งล่างกิ่งซ้ายกิ่งขวาอย่างนี้แล้วก็ กิ่งนี้ <coughs> ถามว่า ได้ไหม ได้นะครับ ได้เลยแหละ ได้เลย ทรงปลายมันจะแปลกหน่อย ทรงปลายมันจะแปลกหน่อยมันจะมีให้เลือกอยู่พอสมควร เรารอกิ่งนี้ คิดว่า ตรงนี้ นะครับมันจะมี ประเด็นอยู่ มันจะมีประเด็นซ้ายขวาแล้วก็กิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4ใช่ไหมข้างบนกิ่ง3กิ่ง4เนี่ยสองข้างเดี๋ยวดัดลงมา แล้วมันจะมีตรงนี้อีก นะครับตรงนี้ คิดว่าตรงนี้ผมว่าตัดเป็นยอดไปเลย นะข้างบนเนี่ยไม่ต้องเอาสูงหรอกแล้วตรงนี้ก็ตัดสั้นไปเลยนะ ตัดให้เป็นยอดไปเลยดีกว่า นะครับแตกไม่แตกเดี๋ยวมาลุ้นกันมันจะมีข้อตาปุ่มโปนอยู่ ข้อตาปุ่มโปน คือทำให้มันเป็นแบบ เป็นยอดไปเลยอ่ะไม่ต้องโอ้โหไม่ต้องสูงขนาดนี้ กิ่งที่เป็นกิ่งเนี่ย กิ่งบนเนี่ยที่สูงๆอ่ะ ก็ลุ้นเลยว่าเขาจะออกหรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นยอดไปเลยนะ เนี่ยจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมครับผมตัดออกเลยผมตัดข้างบนออก อันนี้พวกหนึ่งเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยผมให้เขาเดี๋ยวเป็นยอดสั้นๆเลยนะครับออกก็ออกไม่ออกก็เดี๋ยวเล่นใหม่ดัดใหม่ข้างบนเนี่ยนะครับ 3-4 กิ่งตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวแตกให้เป็นยอดเลย นะแล้วก็มีกิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4ก็คือจบ ทีนี้ นะเราจะยังไม่ดัดเพราะว่าเราจะต้องเอาลงกระถางก่อน นะ เราจะต้องเอาลงกระถางก่อน เดี๋ยวเราริดใบก่อนนะครับ ที่เหลือ ดัดไว้ไม่ได้ใช้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกิ่งเนี่ย ลวดเขากินเข้าไปในเนื้อไม้คุณด้วย กิ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาออกโอ้โหแน่นปักเลย ออกได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะเนี่ยฮะเจอเคสแบบนี้นะครับหลายๆคนขี้เกียจแล้วพันไว้แล้วจนเนื้อเขาอมไป ในลวดอ่ะ <coughs> นี่นะฮะ เห็นนะนี่ เนี่ยเขาจะมีลวดอมอยู่นะในเนื้อไม้เลยนะ แล้วลวดเนี่ยเขาจะออกไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ ตัดเลยครับไม่เป็นไรครับให้ลวดเขาฝังอยู่ในเนื้อนั่นแหละ มันเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้ว ตัดเลย ตัดเลยตัดเลย ให้ลวดเขาฝังอยู่ข้างใน ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไป ฝืนหรือดึงออกเยอะๆเนี่ย อาจจะกระทบกับไม้ได้ เดี๋ยวเขากลืนเข้าไปก็ไม่เห็นหรอก อ่ะ โอเค ติดใบต่อครับ ปักเลยเพื่อน ก็จะประมาณนี้ทีนี้ถ้าเราผมเตรียมกระถางไว้แล้วนี่กระถางนี้ ใหญ่หน่อยนี่ ใส่เข้าไปครับก็จะประมาณนี้ นี่นะสวยเลยนะไม่ค่อยได้เลี้ยงหรอกแต่สวยเฉยเลย ก็จะเก่าแก่ตามสไตล์ไกลนะครับ โอเค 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 สวยครับ ก็มองดูสัดส่วนดูรากดูอะไร รากฝอยๆรากที่แบบรากงอกเขาเนี่ยผมจะไม่แตะต้องเขานะครับ ผมชอบครับผมชอบบางคนไม่ชอบมันรกนะครับ รากพวกรากเล็กๆรากอะไรเงี้ยที่อยู่ตามต้นนะครับ บางคนก็จะไม่ชอบมันรกอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่แตะเขา แล้วก็ตุ้มดินผมจะเอาไว้เลย ครับเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเรา ดัดทรง ให้เป็นทรงหน่อย ขึ้นกระถางนะฮะแล้วก็รอแตกกิ่ง ต้นนี้ก็น่าจะจบ รอสวยได้เลย กิ่งพวก กิ่งสลับนะครับตาสลับเนี่ย ก็อย่างเช่นพวกไกลพวก ต้นโพนะครับโพ ฮาวายนะครับโพทะเลครับ ชนิดเดียวกันครับ เรียกต่างกันโพฮาวายโพทะเลเนี่ย เขาจะมีตาสลับก็จะต้อง เราจะหวังให้เขา ขึ้นตาคู่ไม่ได้นะครับก็จะสลับกัน เพราะฉะนั้นเวลาออกแบบเราก็จะต้องคิดถึงว่าเอ๊ะเขาออกมาเนี่ยมันเป็นตาสลับนะ ก็ต้องจะเป็นการออกแบบแบบนึงที่ไม่ใช่เหมือนตาคู่ที่แตก1จาก2 2เป็น4นะครับ เขาก็จะมีความสวยในแบบของเขาแหละนะ โอเค ดินครับ <coughs> นี่ตอนต้นแก้วไว้แล้วก็ ต้นแก้วตายครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยฮะ รากเยอะเลย แต่ตายเฉยเลยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าจะทำเป็น ต้นดอกเล่นนะครับ ก็มีตายบ้างครับ มันไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วจะไม่ตายนะครับขนาดเลี้ยงมาเยอะก็ยังตายนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้สาเหตุนะตอนแล้วรากเยอะเชียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตายก็คือตาย <coughs> ทุกสิ่งมันก็ไม่จีรังเนาะ นี่ผมก็จะใช้ดินของเจ้าต้นแก้วนี่แหละนะครับ ก็ เขาก็ร่วนซุยดี ร่วนซุยดีเลยแหละ เดี๋ยวอาจจะลองด้วย ผสมด้วยหินนิดนึงนะ ผสมด้วยหินหน่อยนึง นะพอดินเขาก็ผสมมาแล้วผมผสมมาแล้ว ผมมีหินอยู่ข้างๆ เอาอย่างนี้เลยครับ เพื่อให้แบบ ช่องอากาศโอ้ลืม เพื่อให้เขามีช่องอากาศบ้างนะครับร่วนซุย ผสมหินเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ ทำการทำลวดล็อกรากครับ เพื่อน อันนี้เจาะไว้2รูนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ใช่รูเดียวเราก็ไม่ต้องล็อกข้างล่างเราก็อย่างนี้เลย สอดไว้ถ้าเป็นกระถางที่แบบใหญ่หน่อยก็จะเจาะไว้2รูก็จะง่ายหน่อยครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง ทำอะไรมากนี่นะฮะ เราก็จะหาลายของ กระถางนะครับว่าสวยเขามีดอกตรงนี้ มีดอกผมก็จะให้เขาอยู่ ดอกมัน กึ่งๆกลางๆหน่อยประมาณกลางๆครับประมาณเอา แล้วก็ให้รากเขาชูขึ้นมาเลย นะครับรากเขาชูแบบนี้ ใช้ลวดเกาะแบบ หลวมๆไว้เพื่อไม่ให้เขาหล่น ไปไหนเฉยๆนะครับเกาะเข้าไป นะครับพอไม่หล่นก็พอ นะแล้วก็ ดิน เราใช้อัดเข้าไปข้างๆเพราะว่าดินเดิมเขาเยอะครับผมไม่ได้ตัด เดี๋ยวผม ยัดเข้าไปแล้วผมก็แทงเอา ก็น่าจะแค่นั้นนะครับ <laughs> โอเค ครับเตรียม อาจจะต้อง ถ้าดัดไม่ลงเนี่ยอาจจะต้องขันชะเนาะดึงหรือไม่ก็ต้อง2ชั้นนะครับ2ชั้น อันนี้มันเหี่ยว รากตรงนี้มันเหี่ยวแล้วเอาไป ก็ หาที่ ก็เป็น ลวดเก่านะครับ ลวดเก่าที่ใช้พัน มาแล้ว เอามา ใช้ใหม่นะครับ น่าจะไม่รอด น่าจะต้องดึงขันชะเนาะครับ ขันเพื่อให้เขาลง อันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ ขันสองชั้นด้วยซ้ำ นะฮะ โอเค เพราะว่าถ้าซ้อนกันไว้เนี่ย ผมว่า ถ้าซ้อนถ้าใช้ลวดคู่เนี่ย ผมว่ายังไงก็ ผมยังไม่มีลวดใหญ่แบบขนาด ปักๆเลยไงที่จะมาขันแล้วก็ ที่จะมาพันเขาแล้วก็ดัดเขาให้ลงมาได้นะเพราะฉะนั้นผมจะดัด ไอ้ตัวนี้ด้วยการดึงใช้ลวดดึงกับลำต้นเขานี่แหละ ดึงไว้แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะดึงกิ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับลงเพื่อให้เขาลงมา ตามที่เราต้องการ วิธีการก็คือพัน เห็นไหม พันลวดมา station นี้ก็ตั้งยากๆกันด้วย จะพันประมาณนี้ ขันชะเนาะไว้หน่อย ขันชะเนาะมันก็จะช่วยให้ ลวดตึงขึ้นนะครับ หาอะไรมาขันซะหน่อย กิ่งเก่าเขานี่แหละ กิ่งไม้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับผมมัดไว้แบบนี้ มันจะมี ลวดคู่ ขันชะเนาะสักหน่อยนะครับ สอด ไม้เข้าไป ขันไม่เยอะครับ นี่นะครับ อันนี้ขันไม่เยอะผมก็จะ หนีบไว้ ก็ให้ได้ทรง อย่างที่เราต้องการ ส่วนเจ้าตัวนี้ นะครับเจ้าตัวนี้ก็ต้อง ดึงไว้กับ กิ่งพี่ข้างล่าง ดึงไว้กับกิ่งพี่ข้างล่าง นะฮะเขาก็จะเอ็นลงมาเดี๋ยวนะเขา เอ็นลงมาไม่เยอะผมจะให้เอ็นเยอะกว่านี้ ครับ อันนี้ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนลวด ตัวนี้ก็ ตัดครับ จริงมันต้องใช้ครีมหนีบนะครับ เพราะว่าผมต้องหนีบไม่ให้มัน ปลายมันไปบาดใครนะครับ ไม่บาดใคร แต่ว่าไม่มีครีมนะครับ ไม่ใช่ไม่มีครับ <laughs> ขี้เกียจ นั่นเอง ก็ใช้ กรรไกรตัดกิ่งนี่แหละ หนีบไว้ ก็จะประมาณนี้ครับ ลวดรอบนี้ผมพันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยแกะ นี่นะครับก็จะได้ อีกต้นหนึ่ง แนวอาร์ต ราก ใหญ่ๆละลาย ยังไม่รู้ว่า จะต้องตั้งไหนด้วย เพราะว่าที่บ้านนี้ก็ โอ้โหคับแคบเหลือเกินตอนนี้ <laughs> แคบมากนะครับ มันไม่มีพื้นที่ ให้วางเลยเดี๋ยวค่อยไปจัดการกันแล้วกันว่าจะวางตรงไหนหรือจะไปวางตรงชุดสวยเลยก็ ผมจะมีโซนชุดสวยคือเกือบจบ 10% อะไรเงี้ยครับแต่ตรงนี้คือมันใส่กระถางจริงแล้วไงแต่ว่ามันยังไม่ชุดสวยอ่ะมันยังไม่ 80% อ่ะมันน่าจะแค่ <laughs> ข้างบนมันน่าจะแค่ 50% เองนะครับ ต้องรอแตกพุ่มแตกอะไร ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าต้นนี้ จะสวยได้แค่ไหนนะ ครับนะฮะจะสวยได้แค่ไหน นะผมว่าลีลาเขาดีครับขนาดไม่ค่อยได้ดัดไว้นะครับถ้าเขาแตกกิ่งแตกก้านมาดีก็น่าจะโอเคผมจะเอาไว้ที่ ข้างล่างนะครับในร่มก่อนนะครับพอไว้ในร่มเสร็จแล้วเนี่ยเขาแตกใบอะไรก็เดี๋ยวหาที่วางให้เขาแหละนะครับเขาจะอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับก็จบกันไปกับคลิปนี้นะครับ บอนไซจิ๋วฝากกันไว้ด้วย เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ